เราเข้ามาโปรแกรม Layout ให้ทำการเปลี่ยนหน้าเพจที่ 1 ไปเพจที่ 2 นะคะ จะเจอกับคำว่า New Point กด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม RESECTION นะคะ หรือการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ โดยกล้องที่เราเลือกมาสาธิตในวันนี้ค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น TTS 332N ที่ครบและตอบโจทย์ทุกงานสำรวจในเครื่องเดียวสำหรับโปรแกรม RESECTION นะคะ คือการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง โดยให้เรานะคะทำการยิงตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดอ้างอิงที่เราทราบค่าอย่างน้อย 2 จุดขึ้นไป แล้วตัวกล้องนะคะจะทำการคำนวณหาค่าพิกัดที่จุดตั้งกล้องตั้งอยู่นั่นเองค่ะ การเข้าใช้งานโปรแกรม RESECTION มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ กดปุ่มเมนูทำการเข้าคำว่า Layout ที่ F2 จากนั้นทำการตั้งค่าชื่อไฟล์ให้เสร็จเรียบร้อยกด Enter ที่ F4 เราเข้ามาโปรแกรม Layout ให้ทำการเปลี่ยนหน้าเพจที่ 1 ไปเพจที่ 2 นะคะ จะเจอกับคำว่า New Point กดเข้าที่ F2 แล้วก็จะเจอกับโปรแกรม RESECTION ที่ F2 ค่ะ กด F2 เข้าไปค่ะ กด F3 ทำการใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ถ้าเกิดทำการใส่ค่าความสูงของตัวกล้องเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กด Enter ที่ F4 นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการใส่ค่าพิกัดจุดที่ 1 ที่เราทำการทราบค่านะคะ เมื่อทำการใส่ค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Enter ที่ F4 กด Enter อีกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยังจุดที่1ที่เราทำการใส่ค่าพิกัดแล้วก็กด D ที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องจะรันเป็นจุดที่ 2 ให้นะคะ กดเข้าที่ F3 นะคะทำการใส่ค่าพิกัดจุดที่ 2 ที่เราทราบนะคะ เมื่อใส่ค่าเสร็จนะคะ ก็เล็งตัวกล้องนะคะไปยังจุดที่ 2 นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ F4 นะคะ แล้วก็กด Enter อีกหนึ่งครั้งนะคะ กด D ที่ F4 กด Cal F4 แล้วกด NEZ F4 นะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะทำการคำนวณผลค่าพิกัดจุดตั้งกล้องออกมาให้เรานะคะ อัตโนมัตินะคะ และนี่นะคะก็เป็นการสาธิตการคำนวณหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม RESECTION นะคะ หรือการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง โดยกล้อง Total Station นะคะยี่ห้อ TOPCON นะคะรุ่น GTS 332N มือ2นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งว่ามือสองจะเป็นอุปกรณ์ accessory หนึ่งนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลอง2ปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ